คะแนนค่ะนักเรียนขาคะแนน number one แล้วว้าวๆเลย เป็นการวัดทัศนคติ มีทั้งหมดกี่ระดับตอบคอ เลิศเลิศผู้ชมทางบ้านตอบไปพร้อมกัน คะแนนจะมีตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งในแต่ละ part คะแนนไม่เหมือนกันเลย คะแนนในแต่ละ part ไม่เหมือนกันเลยค่ะ คำตอบจะมีการเลือกอยู่หลายแบบ แบบแรกเลือกคำตอบเดียวค่ะลูกขานักเรียนเลือกคำตอบเดียว มีคะแนนต่อไปนี้ สมมุติมีสี่ตัวเลือกใช่ไหมลูกฟังดีๆ คะแนนบาง part นะลูกนะ คะแนนบาง part จะมีคะแนนศูนย์ลูก บางตัวเลือก ศูนย์ลูก บางตัวเลือก ศูนย์จุดสองห้า ลูก บางตัวเลือก ศูนย์จุดห้า ลูก บางตัวเลือก ศูนย์จุดดาวเซ เจ็ดห้า บางตัวเลือกคะแนนสูงสุดคือหนึ่งดังนั้นในแต่ละ part วิธีการให้คะแนนไม่เหมือนกัน อันนี้แบบตัวเลือกเดียวลูก โอเคไหมลูก โอเค โอเคไหมลูก โอเค ตัวเลือกแบบที่สอง เขาเรียกว่าเลือกหลายตัวเลือก การเลือกหลายตัวเลือก แปลว่ามีสี่ตัวเลือกนี่แหละ แต่เจาะตอบได้มากกว่าหนึ่งดูดีๆนะ ดูดีๆ ดูครูเลย ตอบได้มากกว่าหนึ่งแปลว่ายังไง แปลว่าแบบนี้ ข้อสอบจะวงเล็บบอกว่าเลือกหลายตัวเลือก แสดงว่าตอบได้ตั้งแต่กี่ตัวเลือกขึ้นไปตอบครู สองตัวเลือกได้ไหมตอบสิ ได้ สามตัวเลือกได้ไหมโลก ได้สี่ตัวเลือกได้หมดเลยได้ไหม ได้ นี่ไงดีใจที่เราได้มาเรียนรู้กันสองตัวเลือกได้สามตัวเลือกได้สี่ตัวเลือกก็ได้อ้าวคุณครูรักและสรุปว่าตอบกี่ตัวเลือกเนี่ยตอบกี่ตัวเลือกเนี่ยเฉลย ไม่รู้ขึ้นอยู่กับคำตอบที่ถูกต้องว่ามีกี่ข้อโอเคไหมลูกโอเค ได้ดังนั้นเราไปดูเฮ้ยมีอีกถ้าข้อสอบบอกหลายตัวเลือก ตอบตัวเลือกเดียวได้ไหม ตอบได้แต่คะแนนก็ไม่เต็มถูกต้องไหมเพราะเขาบอกว่าหลายตัวเลือกอ้าวครูรักขาแล้วตอบหลายตัวเลือกคะแนนให้อย่างไรบ้างตัวเลือกหนึ่งจะมีคะแนนสูงสุดคือ ศูนย์จุดสองห้า แสดงว่ามีสี่ตัวเลือกเอา ศูนย์จุดสองห้า มารวมกันทั้งหมดก็จะได้เป็นหนึ่งคะแนนโอเคไหมโลกโอเคไหมเฮ้ยครูเราให้ยังไงแสดงว่าข้อที่ตอบแล้วหนูตอบถูกหนูได้ ศูนย์จุดสองห้า ข้อที่ผิดแล้วหนูไม่ได้ตอบหนูก็ได้ ศูนย์จุดสองห้า สี่ตัวเลือกจะมีทั้งต้องตอบและไม่ตอบถ้าตอบก็ได้คะแนนไม่ตอบแล้ว หนูไม่ได้ตอบตามข้อนั้นหนูก็จะได้คะแนนเช่นกันเข้าใจใช่ไหมโลกเอามารวมกันคะแนนก็จะเต็มหนึ่งเดี๋ยวจะมีตารางให้นักเรียนเห็นด้วยโอเคไหมโลกโอเคไหมคะโอเคค่ะอ่ะดังนั้นนักเรียนบอกครูขา